การเดินทัวร์ Rinku Premium Outlet ที่โอซาก้ากันนะครับ อ๋อโค้ชโค้ชอยู่ตรงนี้เอง อ่าทุกคนแล้วเราก็ได้ชุดเสร็จเราต้องแบ่งเงินกินมาช็อปแล้วนะ แบรนด์ที่ไม่คิดว่าจะมาทำอยู่ใน outlet ก็มา ใครที่แบบเป็นสาย street ชอบเสื้อผ้าแชมเปี้ยนก็มา เราเป็นคนบ้าข้างนอกเย็นแบบประมาณสามองศา ฉันกินอเมริกาโน่เย็นจ้ะ ที่เนี่ยเหมือนคือห้างคนไทยเว้ยโอ้น่าจะรักคนไทยนะ ไม่ต้องกลัวเลยมาช้อปปิ้งได้สบายมาก นี่เขาเขียนอันนี้ แล้วมี tax ด้วยนะ ก็เป็นพันสองสี่สิบสามเยน นี่ ได้นะโอเค นี่ อุ้ย โอ้ย สวัสดีเช้าวันที่สองณโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็ขับรถไปรับเพื่อนอีกคนที่ตามมาที่สนามบินคันไซโอซาก้า แล้วก็ มาแวะ อะไรนะริวกุวะชื่ออะไรนะริวคุ outlet มาแวะ outlet ช้อปปิ้งแต่ก่อนแวะก็คือเราออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วเราจะบอกว่าเมื่อเช้าและถึงมาก็คือ เพิ่งรู้ว่าโอซาก้ามีสองสนามบินจ้า แล้วฉันก็ตั้ง จี พี เอส ขับไปสนามบินในเมืองจ้า แล้วก็ต้องขับ all the way back to Kansai Airport นั่นแหละทุกคนแล้วเราก็เลย พอรับเพื่อนเสร็จก็มาแวะ outlet แล้วนะครับ ตอนนี้ outlet กินข้าวกันทุกคน วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเรากินแต่กาแฟ เดี๋ยวกินข้าวเราสั่งเป็น ชุดข้าวห่อไข่ข้าวผัดห่อไข่ แล้วก็ สปาเกตตี้ซอสเนื้อ จุกๆวันนี้ต้องใช้พลังเยอะเดินเยอะแน่ๆอีกวันหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพาไปทัวร์ outlet ที่โอซาก้านี้นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มการเดินทัวร์ Rinku Premium Outlet ที่โอซาก้ากันนะครับ เราออกมาแล้วกินข้าวเสร็จแล้วมีพลังเต็มที่ เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินดูรอบๆเลยดีกว่าว่ามีร้านอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ อย่างตอนนี้พอออกมาจาก food court ใช่ป่ะ เพราะเราขับรถมาจอดด้านหลัง ด้านหลังของ outlet เราออกมาจาก food court ปุ๊บ เอ้ยเราเข้ามาจากด้านหลังปุ๊บเราก็จะเจอ food court ก่อนเลยแล้วก็แวะกินก่อนเพราะเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรมา นี่ตรงนี้ออกมาจากหน้า food court นะก็จะมีช็อป Adidas ที่ไม่ใช่ original เป็น Adidas Sport นะครับ อยู่ข้างบนที่น่าสนใจนะตรงนี้มี Beams มี Bally แล้วก็ Ralph Lauren นะครับ แล้วก็มี Kate Spade เออไอที่น่าสนใจที่แบบดังๆที่คนชอบมาแน่ๆ ก็คือแถวนี้นะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดู Adidas ดีกว่า Adidas Golf เหรอ แล้ว Adidas ธรรมดาอยู่ข้างบนจ้ะ ฉันขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะปุ๊กซี่ยา เพื่อนฉันเข้าไปแล้วเพื่อนฉันเป็นสายตีกอล์ฟ เป็นเจ้าแม่ตีกอล์ฟ อ๋อโค้ชโค้ชอยู่ตรงนี้เอง โอเค ทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูรอบๆดีกว่านะครับ
現在店内でご覧いただいている表示価格のままではございません。
พวกแกร้านแรกฉันก็ได้แล้วอะกางเกง ออกกำลังกาย
また、アウターの特別価格の商品も、そ
แรงมาก แรงมาก อ่าทุกคนแล้วเราก็ได้
その他ご不明な点につきましては、お近くのスタッフまでお気軽にお尋ねくださいませ。
ชุดเซ็ตจาก Adidas ได้จนได้เราอยากไม่อยากช็อปแล้วเหลือแต่เงินกินอะ
大変お買い得なこの機会、
เราต้องแบ่งเงินกินมาช็อปแล้วนะ
ぜひお見逃しのないようにご利用ください。引き続き店内ごゆっくりとお買い物をお楽しみくださいませ。
ทำไงดี โอ้ยทุกคนเพิ่งเริ่มเองอะยังไม่ได้พาทุกคนเดินเลยอะ ได้แล้วหนึ่งชุดจาก Adidas นะ <sighs> เราเนี่ย มันโดนตกง่ายจริงๆเลยป้าเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูรอบๆจริงจังละเราตั้งใจจะไม่ซื้ออะไรนะเนี่ยแต่แบบเห็นราคาแล้วมันไม่ได้ไง ทั้งเซ็ตเมื่อกี้ เสื้อแจ็คเก็ตกับกางเกงวอร์มแดดนั่นน่ะ ให้ทายเท่าไหร่ สองตัว ลดแล้วหัก tax แล้วมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอีก เหลือพันห้าสองตัวพันห้าแกได้ทั้งชุด ไม่ได้มีนะปกติตัวหนึ่งมันก็สามพันกว่าบาทแล้วว่าแจ็คเก็ตอ่ะอันนี้สองตัวพันห้า มึงไม่ซื้อได้ไง โอ้ my god ทุกคนคือจะบอกว่ามันมีร้านแบบดีๆ ดังๆ แล้วเยอะมาก เราไม่ใช่แค่แบบจะบอก มันไม่ใช่แค่ว่าอุ๊ยตรงนั้นมีซาร่าเหรอเราจะมาทางนั้นดีกว่า คือเราจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่แบบแบรนด์ดังๆ เท่านั้น บางแบรนด์ที่ไม่คิดว่าจะมาทำอยู่ใน Outlet ก็มานะครับทุกคน ฉันงงมากเลยตอนนี้ อย่างอันเนี้ย Gap Gap ก็ store ใหญ่มากนะ ที่เมืองไทยไม่มีแล้ว Gap อะอืม หรือว่า Under Armour อย่างเงี้ยโห shop ใหญ่มาก เมื่อกี้เดินเข้าไปดูมา Under Armour แต่ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันไม่อยากเสียตังค์แล้ว ฉันก็เลยรีบเดินเข้าไป quick look แล้วก็ออกมาเลย อ่า แล้วตอนนี้เราอยู่ฝั่งข้างหลังใช่ปะเดี๋ยวเราจะพาไปอีกฝั่งหนึ่ง พาทุกคนเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง Premium Outlet มันมีสอง side นะครับ ฝั่งที่เราอยู่เนี่ยก็คือฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งอะไรอะฝั่งแรกนะ แล้วอันนั้นนะคือโซนใหม่ มันชื่อว่า Seaside นะ Premium Outlet Seaside โซน Seaside ก็คือจะอยู่ติดกับทะเล เดี๋ยวพาไปดู มี Starbucks ด้วยเดี๋ยวแวะกิน Starbucks กันหน่อย ซื้อกาแฟกินอีกสักแก้วหนึ่งนะ เมื่อเช้ากินมาแล้วแก้วหนึ่งแต่จะซื้อ Starbucks หน้าโรงแรมเซ็นทาร่าแต่มันยังไม่เปิดเพราะออกเช้า ก็เลยไปซื้อกาแฟลอสันอ่ะเดี๋ยวเดินไปซื้อกาแฟ Starbucks โอเคทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า นี่เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอร้านแชมเปี้ยนเลย ใครที่แบบเป็นสาย street ชอบเสื้อผ้าแชมเปี้ยนก็มาดูได้แล้วเดี๋ยวเราเห็นวิวทะเลแล้วพาทุกคนไปดูทะเลก่อนดีกว่าแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสนามบิน อุ้ยลมเย็น วันนี้ลมเย็นมากอ่ะ ว้าย เมื่อวานยังสิบสองอยู่เลยวันนี้ตื่นมาสององศาแล้วบวกกับลมด้วย เป็นไงบ้างทุกคนสวยไหมวิวสวยมากๆนะ แต่มันหนาวมากๆอ่ะ เสียดายนะ มีทะเลสวยๆแต่เล่นไม่ได้ ไม่เหมือนเมืองไทย แต่ สวยนะ ถ้าน้ำใส น้ำใสมากเลย โอเค พาทุกคนดูวิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาเดินไปกันต่อนะครับ ไปดูทัวร์ฝั่งนี้ว่ามีอะไรบ้างนะ Seaside Osaka Rinku Premium Outlet นะครับ ดูกระแดะปะ แล้วเราก็ได้มาแล้ว เราเป็นคนบ้าข้างนอก เย็นแบบประมาณสามองศา ฉันกินอเมริกาโน่เย็นจ้ะ ฉันมันเป็นคนบ้าแก ฉันมันเป็นคนบ้า ตอนที่เขาฉันบอกเขาบอกเอาไอซ์ พอบอกเอาไอซ์ เขาก็มองหน้าเลย ทำไมหรอ การที่ฉันจะกินไอซ์ มันแปลกมากเลยเหรอ ฉันขอยืนตากแดดแป๊บนึง ฉัน ฉัน ฉันหนาว ยืนตากแดดแป๊บนึงนะ กาแฟได้แล้ว อเมริกาโน่ พาไปต่อ เดี๋ยวพาไปเดินต่อนะ เนี่ย ตรงนั้นมันมีไอ้นี่ด้วยเห็นไหม ถ่ายให้ดูแล้วแหละ เห็นไกลๆ ชิงช้าสวรรค์ที่นี่จะมีจุดเด่นเป็นชิงช้าสวรรค์อยู่ไกลๆตรงโน้น ชิงช้าสวรรค์ของที่นี่แหละ ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้ ลมเย็นอย่างเงี้ยไม่ขึ้นไปแน่นอน พวกแกเชื่อปะ ว่าเนี่ยที่เนี่ยเหมือนคือห้างคนไทยเว้ย ฉันเดินเนี่ยรีวิวถ่ายไปรอบๆเดินรอบๆเนี่ย คือคนพูดไทยทั้งนั้นเลยอ่ะ มีแต่คนไทยเว้ยแก เราอ่ะมาแล้วที่นี่เขาน่าจะรักคนไทยนะ ไม่ต้องกลัวเลยมาช้อปปิ้งได้สบายมาก เพราะว่าพอเรายื่นพาสปอร์ตตอนจ่ายเงินยื่นพาสปอร์ตไทยเขายิ้ม ยิ้มเลย เพราะว่าคนไทยจับจ่ายง่ายมากๆนะครับ <laughs> อู้เบอร์เบอรี่ นี่ถ้าใครชอบเบอร์เบอรี่มาดูได้ คอลเลกชันก็จะเก่าๆหน่อย โอเคนะสวยอยู่ อืม มาเดี๋ยวพาเดินกันอีกสัก วนหนึ่งรอบ แล้วก็จะถึงเวลาที่นัดกับเพื่อนๆที่รถละ เพราะว่าให้เวลากันที่นี่สองชั่วโมงนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อตรง อุเมดะ ซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ หุยอเล็กซานเดอร์แวง อุ้ยน่าดู โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินไปในโซนที่มีไอชิงช้าสวรรค์ อยู่นะ มันชื่อว่า Rinku Pleasure Town Circle ตรงนี้ก็จะมีแมคโดนัลด์ก็จะเป็นแบบมีศูนย์อาหาร มีร้านอาหาร แล้วก็ มีร้านขายของนิดหน่อยนะคะที่เป็นแบรนด์ของ ญี่ปุ่นอย่างเช่น จี ยู อะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า โอ้ยเพื่อนๆแล้วเราก็เดินมาเจอเพื่อนโจ้แล้วนะ เดี๋ยวเดินกลับไปที่รถแล้วถึงเวลานั้นละ นี่ก็คือเดินหนึ่งรอบใหญ่ ที่ Rinku Premium Outlet นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปห้างฮันคิวที่อุเมดะนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันตามกันไปเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้หนาวมากอยากเข้าห้าง เดินข้างนอกลมเย็นสุด สวัสดีจากอุเมดะโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้หรือคลิปที่แล้วแล้วแต่ไม่รู้อะพูดไปก่อน พาไปเที่ยวที่ Rinku Premium Outlet ตรงสนามบินคันไซมา และนี่เราก็พาทุกคนมาถึงห้างที่คิดว่าเป็นห้างหรูที่สุดในโอซาก้าแล้วนะ ฮะ มึงมันเป็น station น่ะ มึงมันเป็น station น่ะ station น่ะ ห้างอยู่ไหนอะ
ลงไปชั้นหนึ่งก่อน
อ่ะลงไปชั้นหนึ่งโอเคนี่นี่มันมีบันไดเลื่อนอีกอะ อ๋อลิฟต์เหรอ
เอ๊ะหรือว่าลงไป station วะ
อันนี้มันบันไดเนี่ยเราเดินลงไหมบันไดเลื่อนนะ <laughs> งงมากห้างนี่ตอนขับรถหาทางเข้าก็งงนี่ไงนี่ไงดู directory มา นี่ directory อ่านไม่ออกเลยไปเถอะ ผมอยู่ฝากถือแป๊บนึง
ขอระบายเบาๆก่อนไหมมันอยู่ชั้นหนึ่ง
ได้
น่าจะชั้นนี้หรือเปล่าชั้นหนึ่ง
ขอบคุณครับ โอเคเพื่อนๆเราหาทางเข้าห้างเจอละฮันคิวแกรนอะไรนะ
Building
อ๋อ Grand Building
Main Store
Main Store เราเจอห้างแล้วเมื่อกี้เราลงมาเหมือนเป็นตึกออฟฟิศ แล้วก็ติดกับ station โอซาก้า station station ใหญ่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะหรูเลิศเหลือเกินที่นี่ฉันไม่มีปัญญาช็อปที่นี่หรอกทริปเนี้ย ฉันใช้เงินไปเยอะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ Rinku Premium Outlet นะเป็น Outlet ที่ใหญ่โตที่หนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะครับถ้าใครมีโอกาสได้มาโอซาก้าก็อย่าลืมแวะมาที่ Rinku Premium Outlet ที่นี่นะครับเราจะบอกว่านอกจากพื้นที่มันจะใหญ่โตมีหลายแบรนด์ให้เราเลือกแล้วนะก็ยังราคาดีมากๆอีกนะครับแล้วค่าเงินตอนนี้ก็ยิ่งทำให้ราคามันยิ่งน่าจับจ่ายใช้สอยกันเข้าไปใหญ่เลยนะมีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนนะทุกคนเอาจริงๆ ก็อย่าลืมติดตามนะครับตอนต่อไปของว่าง Go Japan นะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชีวิตฮีว่างด้วยนะครับ